ตอนนี้โรคไตมาเต็มที่คุณหมอนัดเดือนต่อเดือนระยะที่ระยะที่สี่ที่ห้าเข้าะยะที่ห้าครับฟอกหะได้ฟอสุขภาพแข็งแรงดีทุวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมากว่ามันได้ได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยจนกระทั่งภรรยาผมว่าไอ้บ้ากามสวัสดีค่ะครับค่ะที่กำนันแนะน้ำตรงเลยค่ะครับผมเลิศพงพงเจริญปรีชา ปัจจุบันก็ดํารงตําแหน่งกำนันตำบลสังเมกอำเภอกันทลกจังหวัดศรีสะเกษก่อนที่จะได้มานั่งตรงนี้ก็ผมเองเป็นโรคมาก่อนเป็นโรคเกาอันดับแรกนะครับปี2 5 1 7พอปี2,548ถึง50ตอนนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลยพลังจากนั้นไตก็เริ่มมาด้วยแต่ก็คุมไว้ตลอดมาปี 50ถึงปี52ตอนนี้ไตเริ่มกำเริ่หนักหนักขนาดไหนคะหนักก็ถามคุณหม,มอ,อก็บอกว่าอยู่ระหว่างระยะที่สามก็มาเรื่อยๆตอนนี้เป็นหัวใจต่อช่วงนั้นเป็นอัตราตำแหน่งใหม่ๆก็เป็นก็หายใจไม่สะดวกนะครับอยู่ประมาณ7-8เดือนพักหลังมาปี2 5 6 1ตอนนี้ โรคไตามาเต็มที่คุณหมอนัดเดือนต่อเดือนคือจะฟอ,อกผมนล,ล่นแหละทีะนี้ผมเองเป็นคนที่ดื้อหน่อยผมก็ไม่ฟอ,อกผพรวกลับมาบ้านก็คุณหมอก็จะถามผมว่าตอนนั้นหมอบอกไหมคะว่าไตาระยะไหนที่ระยะที่ะออระยะที่สี่ที่ห้าเขาระยะที่ห้าครับฟอ,อกละจะให้ฟอ,อกละคือไม่มีใครดูแลผมก็เลยไม่ไม่ฟอ,อกหลังอย่างนั้นมาก็เลยมาเจอกับเซนร์ตินสี่วันกล้าทานคะตอนนั้น พอภรรยาไปได้ไมาจากไหนไม่ทราบะนะผมก็กินไปเรื่อย